สวัสดีครับ ผมนายปรเมษฐ์ ลุนบง นักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาพละศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชิตสิทธาวร นักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ ครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็จะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า การผจญภัยของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาสมาธิ พัฒนาระบบประสาท และพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กครับ
ครับ ต่อไปมาดูองค์ประกอบของนวัตกรรมของพวกเรานะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่าต่อไปมาดูวิธีการเล่นนะครับอ่าครั้งที่หนึ่งนะครับ ให้ผู้เล่นกดที่ปุ่มสวิตช์นะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าทำงานนะครับ และต่อไป
ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ จับไม้ขึ้นมานะครับ จะใช้สองมือหรือใช้มือเดียวก็ได้นะครับ ในการเล่นนะครับ และโยงตามและเคลื่อนที่ไปตามเหล็กแบบนี้นะครับ หากผู้เล่นนะครับสัมผัสโดนเหล็ก จะทำให้เกิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้คือผู้เล่นไม่ผ่านการทดสอบนะครับ และให้ผู้เล่นกดปุ่มกดเริ่มเกมเพื่อรีสตาร์ทนะครับ และกลับมาเริ่มใหม่นะครับครับจากวิดีโอข้างต้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นผู้เล่นนะครับมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการควบคุมไม้เพื่อเจ็บเพื่อที่จะไม่ให้ไม้โดนเหล็กนะครับซึ่งตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งขึ้นนะครับ ทั้งมีสมาธิจดจ่อทั้งระบบประสาทในการมองนะครับ แล้วก็การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กคือการ control ไม้นะครับครับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ